สวัสดีทุกคน โอ้วันนี้อากาศร้อนมาก สามสิบองศาเลยวันนี้ ร้อนร้อนร้อน พาเดินดูบรรยากาศ โอ้ร้อนจัง พ่อกับลูกตัดหญ้า ร้อนมากเลยวันนี้ วันแรกที่ร้อน ก็ร้อนสุดๆ เมื่อวานยังอยู่ที่ กี่องศามาเมื่อวานอะ เลข ประมาณหลัก สิบ ยี่สิบองศาอยู่เลย สิบกว่าอยู่เลยวันนี้มา โอ้ ร้อน พามาดูบลูเบอร์รี่ละ นี่วันนี้มาอัปเดตลูกใหญ่แล้วนะนี่ไง นี่ ลูกใหญ่แล้ว บ้านอยู่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ป่า โอ้ร้อนมากเลย อันนี้ปู่อันเบิร์ตจะเอาม้ามาลงสองตัว วันจันทร์ ตอนแรกเขาว่า จะเอามาลงอาทิตย์นี้แหละแต่ว่ายังไม่มา มาวันจันทร์ เนี่ยที่ล้อมเอาไว้ให้ ให้ม้าที่ล้อมคอกไว้นะ นี่ก็เพิ่งออกดอกก็มีนะบลูเบอร์รี่อ่ะ โอ้ยุงก็เยอะอยู่นะ มีลมยุงก็เยอะ แต่อยู่ใต้ต้นไม้ก็ลมเย็นดีอากาศดี เย็น แต่เอาเสื่อมาปูนอนแท้ไหนหมอ ตรงนี้นะ นี่ต้นสนอายุร้อยกว่าปีได้นี่เนี่ย สนอายุร้อยกว่าปี ปู่ปลูกไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่รุ่นพ่อของ พ่อของ หรือก่อนหน้านั้น น่าจะเป็นก่อนที่ปู่จะมาซื้อที่ตรงนี้ แล้วพ่ออันเบิร์ตก็มาซื้อที่ต่อจากปู่อีกทีหนึ่ง นี่ตรงนี้ นี่เป็นของเรา พ่ออันเบิร์ตซื้อที่ต่อจากปู่ ประมาณ ตอนนั้นสมัยนั้น หนึ่ง หนึ่งล้านโครนนี่แหละ เพราะพ่ออันเบิร์ตขายอพาร์ตเมนต์ที่สต็อกโฮล์มมาซื้อ ย้ายมาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ยังไม่ได้คบกับแม่ ย้ายมาเปิดอู่เล็กๆตรงนี้ ทำอู่ซ่อมรถ แล้วก็ไปซื้อบ้านที่สต็อกโฮล์ม เอ้ย ซื้อบ้านที่คิโรนา ซื้ออพาร์ตเมนต์ที่คิโรนา เมื่อสามปีที่แล้ว เพราะว่าเอาไว้ให้อันเบิร์ต เวลาอันเบิร์ตเรียนก็จะได้เรียน มันใกล้ที่เรียนแล้วก็ใกล้ที่ทำงาน พามาดูเที่ยวมาดูทะเลสาบ พากันเล่นน้ำกัน โอ้บรรยากาศดีมาก สวยมากเลย โอ้ อากาศดีมาก <laughs> อันเบิร์ต อ๋อ ถนนเนี้ยเมื่อปีที่แล้วป๊าป๊ามาทำ แล้วก็มาทำใหม่ ที่เขากำลังกระโดด ป๊าป๊ามาทำ ปีที่แล้ว Ooh, you like it, Ahmed? อากาศดีมากเลย มีที่ให้ Yeah. You want swimming today? Now? You have the shirt. Mommy don't have. จะเล่นน้ำโอ้ก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ เราจะพาไป โอ้ให้ดูบรรยากาศ วันนี้อากาศดีมาก สิบสี่ สิบห้า องศา แดดแรง นี่นะคะ เป็นผักของเรา มองเห็นไหม ก่อนที่จะกลับบ้าน เอ้า อะไรนี่ ทำไมมันหักอ่ะ Albert Albert มาทำผักแม่หรือเปล่านี่ ฮะ Albert มาทำผักแม่หักใช่ไหม จับได้แล้ว มาทำผักแม่หักทำไมนะฮะ ใครทำเนี่ย ใครทำ
ไม่ใช่
Albert ทำทำไมล่ะ Albert เอาอะไรทำ
เอา
ฮะ
อันอันนี้ อันนี้ฉัน
โอ้โห เอาอันนี้ทำ
โอเค
โอ้ยอย่าทำของแม่นะลูก
เอ๊ะฮะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ได้กินนะ ทำของแม่น่ะหักแล้วมันไม่ได้กินนะลูก
No, no.
บัวรดน้ำ
มันผักมา นี่มันผักมาให้เรา
ลมมาแล้วไหนหนาวหนาว หนาวไหม
ถ้าเรามาตรงนี้มันไม่หนาว
โอ้ยผักแม่นะ โอ้ยลูกชายเนี่ยมาทำของอีแม่พังเลย บรรยากาศข้างนอก อืม อากาศดีมากเลยวันนี้ อู้เม่ง อากาศดีมากเลย อยู่ตรงนี้อันนั้นจะเป็นลานสกีนะคะตรงนั้นอะลานสกี หน้าหนาวนี่หิมะเต็มเลย ตอนนี้ก็จะมีต้นไม้ ขั้วโลกเหนือนะคะแถวนี้ <laughs> กิลูนา เขาก็จะมาเล่นสกีกัน ถ้าไปทางนี้ก็จะไปนอร์เวย์ ไปทางนู้นก็จะไป ฟินแลนด์ ขับรถจากตรงนี้ไปนอร์เวย์ประมาณ สามชั่วโมง ถ้าฝั่ง ถ้าฝั่ง บ้านพ่อ น้องนะคะขับรถไปฟินแลนด์ประมาณ สามชั่วโมงเหมือนกันนะมั้งสามชั่วโมง ถ้าถ้าไปจากจูโนซานโดนะบ้านพ่อน้อง แว่นตาแม่เวลาออกแดดก็จะเป็นสีดำ ตัดแพงมากเลย แว่นอะ ยิ่งแบบสายตาเยอะๆแล้วแบบ ทำบีบเลนให้มันเล็ก ก็ต้องเพื่อจะใส่กรอบยิ่งแพงเข้าไปใหญ่ อันนี้ ศูนย์จุดห้า บีบให้มันเล็กเหลือ ศูนย์จุดห้า ต้นมะเขือเทศอยู่ข้างนอกสงสัยมันโดน มันโดนไอ้เนี่ยลมหนาวมันก็เลย ไม่โตไอ้เนี่ย โตมากเลยนะตอนแรกนึกว่าจะตายเพราะเข้ามา ไม่ตายเฉยเลย อันนี้เป็นพริกไทยเนี่ย พริกไทย ดู นอนกินนมสบายใจเฉิบเลยนะคุณ แล้วจะเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางออก อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ที่แม่ชอบมาสิงสถิตอยู่ตรงนี้ ห้อง อันนี้เป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งไว้ให้อันเบิร์ต ตอนโตตอนนี้ก็เป็นห้องทำงานพ่อไปก่อน อาบน้ำเสร็จแล้ว เอามาใส่เสื้อ เอามาใส่เสื้อเลย
Oh,
ดิ้งดองดิ้งดอง
Vivo, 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 vivo.
จะไปซื้อของกัน
มันไปไหน
ไปซื้อของกัน ที่จะ
Okay.
รถลิฟต์
I love me on the car.
Hello baby, are you ready?
Okay.
Let's go. Oh, let's go.
Okay, let's go.
Okay.
Uh, green, green, green.
Mm.
Jo, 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 tryck där. Så, nu. Tack, tack.
Go inside. กำอู้ลมแรง อู้ ลมแรง อากาศข้างนอกลมแรงมาก อ๋อทำไมกล้องเป็นอย่างนี้เนี่ย รถ Is that is that Albert here?
Ja nyt on sitten Mervin ja Susan Reuterborn kirjatullut.
Come on.
Minä tykkään, että se on oikein mukava ja kiinnostava, interessantti kieli, meidän kieli. Jotkut sanovat, että se kirjakieli on standardiseerattu, mutta ei oikeastaan niin kuin muut kielet kuitenkaan. Paljon tehdään, oikein paljon, mutta paljon hälytyksiä kanssa.
Where Albert?
Sanoo Anders Emanuelsson, kun meidän reporteri Regina
Albert, come.
Kohtasi hänet Uumajan universiteetissa.
อันเบิร์ตอยู่ไหน
ไม่รู้
เราจะกลับมากันเลย โอ้ยอันเบิร์ดจะทำไหมอะ วันนี้ไม่มีแดด
คนนี้ไม่ได้ไปหา จะไปก็เอาของเล่นไม่รอมาได้ไปเอาของเล่น
เอาของเล่นที่ไหน โอเคไปเจอกันที่ร้านจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาถึงที่ช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนหลายๆคน ที่ที่ชิรุนาค่ะ อันนี้จะเป็นศูนย์กลางช้อปปิ้งเลย เราซื้อของร้านนี้นะคะ ซื้อเสร็จแล้ว แล้วก็ออกมารอให้ป้าปาจ่ายตังค์ เนื่องจากอันเปิดวุ่นวายมาก วิ่งแบบไม่หยุดเลย ก็เลยต้องออกมารอข้างนอกมาเดินเล่น ให้ชมเมืองนะคะ ขออภัยในความกล้องสั่น ใช้มือถือถ่ายค่ะ ไม่เซลฟี่ไม่มี นี่อันนี้จะเป็นที่ที่เรามาแล้วก็มายื่นขอบัตรประชาชน ของคนไทยนะคะ อ๋อ ของคนทั่วไป เออ ของต่างชาติ เวลามาถึง นี่ ดูวิวสวยมากค่ะทุกคน
Ryssland som trädde i kraft för bara några dagar sedan. Och för det får avsluta nyheterna. Jag heter Jessica Chantisell.
สวัสดีค่ะทุกคน เราก็ขอลาทุกคนด้วยภาพวิวสวยๆนะคะ ข้างทาง ช่วงนี้ก็ หน้าร้อนนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเล็กๆของเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ